ยากจนก็ไม่รู้ไปไม่รู้จักให้ จริงไหม ไม่รู้จักให้คนอื่นเลยไม่รู้จักแบ่งจักปัน แล้วมันไม่ยากจนในไปวันข้างหน้าพบหน้าแล้วอย่างไร จริงไหม หลวงตาก็อยากให้โอกาสเขาทานอยู่แต่ไปพูดอย่างนี้ก็เหมือนกูอยากได้ เหมือนเพื่อนกูน่ะอาจารย์สุเทพ เมื่อก่อนเมื่อปี43 44เนี่ยปฏิบัติบนเขาลุงเปรตมาหา จึกจักจึกจักมาก้มหน้ากราบ มองดูแล้วโอ้เป็นเพื่อนบ้านเดียวกัน ตายแล้วไปเป็นเปรต
อืม
ทีนี้เหมือนกับเขามาอยากให้ไปบอกญาติพี่น้องเขา ทำบุญให้แล้วเราก็ปรึกษากันตอนเช้ากับพระกับเพื่อน จะไปบอกญาติพี่น้องเขายังไงเดี๋ยวจะหาว่าพระวางแผนอยากได้ อีกแหละ
อืม
โอ้มันลำบากใจมากบางทีนะ